ข้อ สอง นี่คือจุดที่ทำให้คนขาดทุนเยอะมากที่สุดนะ เสียงสูงเลย การดูจังหวะตลาดที่ไม่น่าเทรด และเป็นจุดที่คนขาดทุนเยอะมากที่สุด sideway ฮะ sideway บางอันเล่นง่าย แสนง่าย บางอันเล่นยากแสนยากหรือไม่ไม่ควรเล่นเลย วันนี้ผมจะเอา sideway มาให้ดูนะครับว่า sideway แบบไหนที่น่าเล่น sideway แบบไหนที่ไม่น่าเล่น เอางี้ก่อน ผมขอปูพื้นฐาน sideway ก่อน ขอปูพื้นฐาน sideway ก่อนนะ sideway เนี่ย เวลาตลาดทำ sideway ส่วนใหญ่จะไปในแนวโน้มเดิมของมันนั่นแหละ เช่น ตอนนี้ตลาดลงอยู่ เวลามี sideway ส่วนใหญ่ก็จะลงต่อแหละครับ หรือว่าตลาดกำลังขึ้นอยู่ เจอ sideway ตรงนี้ ส่วนใหญ่มันก็ขึ้นต่อ ไอ้นี่คือธรรมชาติของ sideway นะ โอกาส เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไปในทิศทางเดิมของมัน เนาะ นี่คือธรรมชาติของมันนะครับ แล้ว sideway แบบไหนที่เล่นง่ายนะครับ sideway ที่เล่นง่ายที่ผมแนะนำนะ คืออยู่ในเทรนด์ของมันนั่นแหละ แต่เป็น sideway pattern ที่เล่นง่ายนะ ผมว่าแบบนี้เลย sideway ในกรอบ สังเกตดูมันจะมีในกรอบอะคุณก็สมมติเทรนด์ก่อนหน้าขาขึ้นใช่ปะแล้วมันเริ่มเป็น sideway จุดนี้ คุณก็รอย่อ buy อย่างเดียวได้ ย่อ buy ตามแนวรับเลยไอเนี้ยเล่นง่าย เทรนด์ก่อนหน้าเป็นเทรนด์ขาขึ้น ราคาเกิด sideway คุณรอย่อ buy ตามแนวรับได้เลย เนี่ย sideway เล่นง่าย เห็นไหม หรือราคากำลังลงอยู่